โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยมาพบกับผมในกับดร TGN Gamer กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟกันเซิร์ฟไทยกันนะครับ เซิร์ฟ Apple Craft กันนะครับ ก็ตอนแรกพอเราเข้ามาก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ แล้วก็จะมาตรงนี้ให้สมัครแต่ผมสมัครแล้ว แล้วก็จะมีให้อ่านวิธีโหวตเซิร์ฟนี้ ให้กดลงไปเฮ้ยเน็ต แป๊บหนึ่งรอให้นี่หายก่อน สักแป๊บ มันอ่านไม่ได้ มาวิธีโหวตเซิร์ฟนี้ สวัสดีปีใหม่จ้า <laughs> วิธีโหวตเซิร์ฟนี้ของเราง่ายๆทำตามนี้ 1เข้าโหวตลิงก์นี้ให้เรียบร้อย นะครับ เว็บอะไร เข้าเกมแล้วพิมพ์ เป็นอันเสร็จแบบง่ายๆ สิ่งที่ได้ยศนะครับเนี่ยที่เขาคุยกัน คนนั้นพิมพ์ได้ อาจารย์นี้ก็มาอ่านหนึ่งห้ามใช้ mod ใดๆอะไรพวกนี้ก็มาอ่านทางเลยครับ นะครับ เวลาเราเข้ามาครับ ให้เราวิ่งมา อันนี้มันจะไม่ได้เริ่มเกมนะครับ กดไป ก็จะเป็นห้องนะครับ ก็จะเป็นห้อง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยตรงที่เขามีกระโดดกดไปที่กล่อง มันยังไม่เริ่ม ถ้าเริ่ม เดี๋ยว มันจะขึ้นอะไรสีเขียวๆตรงไอ้รูปอักษรเนี่ย ข้างๆเนี่ย ข้างบนเลื่อนลงไปอีกนิดๆครับ ก็จะมี แล้วก็กดไปที่กล่อง มันจะมีสีขาว แล้วก็สีส้ม อันเนี้ยให้กดไปแล้วก็รอพอ คนพวกนี้ขนแกะพวกนี้มาให้เรากดไป พอกดไปปั๊บครบ ถ้ากดไม่ได้ ถ้ามันครบ5แล้วก็กดไม่ได้ครับ เพราะคนในสีนี้ก็จะเต็มแล้ว แต่นี้ไม่ได้เกมมันเริ่มแล้ว เอาเน็ต โอ้ <laughs> เน็ตกากมาก อ่ะ แล้วก็มาโหวตได้ก็จะมาโปรโมทแค่นี้ครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไป ด้วย